คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูสูตรหน่วยบนกันต่อ สูตรหน่วยบนหวยรัฐบาล สูตรมีอยู่ว่า 10 บน บวกหน่วยล่าง ได้เท่าไหร่ก็บวก 1 คงที่นะครับ 10 บนคือเลข 1 บวกหน่วยล่างคือเลข 7 1 บวก 7 ก็ได้เลข 8 8 บวก 1 ก็ได้เลข 9 แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ เลข 9 นับไป 4 ตำแหน่ง 9 แล้วก็ 0 แล้วก็ 1 แล้วก็ 2 เราจะมาใส่เลขแทนค่ากันนะครับ x x ข้างหน้า x x อยู่ข้างหน้า เลข 4 ตัวนี้จะอยู่ในหลักหน่วยนะครับแอดเริ่มทำให้ตั้งแต่ 17 มกราคม เพราะกระดาษมันไม่ยาว วันที่ 1 กุมภาพันธ์หวยรัฐบาลออก 41192 นะครับ 41192 1 กุมภาพันธ์ตำแหน่งหน่วยบนของเรา หลักนี้ เข้ามาตำแหน่งนี้นะครับ นี่คือหลักหน่วยบนของเรา เอามาดูงวดต่อไป สูตรมีอยู่ว่า10บน บวกหน่วยล่าง ได้เท่าไหร่ก็มาบวก1คงที่นะครับ10บนบวกหน่วยล่างบวก1คงที่แล้วก็นับไป4ตำแหน่ง1บวก2ก็ได้เลข3 3บวก1ก็ได้เลข4ก็ใส่เลข4ไปเลยนะครับ4นับไป4ตำแหน่ง4แล้วก็5แล้วก็6แล้วก็7แล้วก็จะใส่ x หน้า คือเลขแทนค่านะครับ ตำแหน่งหลักหน่วยของเรามาดูงวด วันที่16กุมภาพันธ์16กุมภา หวยรัฐบาลออก41780 41780นะครับ <coughs> มาดูสูตรคำนวณของเราเลข4หลักนี้ ก็เข้าในตำแหน่ง เลข7นะครับ คือหลักหน่วยบนหลักนี้นะครับ แสดงว่าสูตรเรา ถูกต้องนะครับ มาดูงวดต่อไป10บนคือเลข1บวกหน่วยล่างคือเลข0 2ตำแหน่งนี้นะครับ บวก1คงที่ อย่าลืมเลขคงที่ด้วย1บวก0ก็ได้เลข1 1บวก1ก็ได้เลข2ก็ใส่เลข2ไปเลยนะครับ 2 3 4 5 นับไป4ตำแหน่งนะครับ เราจะมาใส่เลขแทนค่า x หน้า x หน้า เพราะว่าเลข4ตำแหน่งนี้จะอยู่ในหลักหน่วยบนนะครับ งวดวันที่1มีนา เลขออก 6 5 2 5 5 6 5 2 5 5 นะครับ 1 มีนา เลข4ตำแหน่งนี้หลักหน่วยบนของเราก็เข้าไปที่ เลข2นะครับ เข้าตำแหน่งนี้นะครับ แสดงว่าสูตรของเราถูกต้องนะครับ มาดูงวดวันที่16มีนา สูตรมีอยู่ว่าหลัก10บน บวก หลักหน่วยล่าง บวก1คงที่นะครับ10บน บวกหน่วยล่าง บวก1คงที่10บนคือเลข5หน่วยล่างคือเลข5บวกกันก็ได้10ลงท้ายเลข0 0บวก1ก็ได้เลข1ก็ใส่ไปเลยครับ เลข1นับไป4ตำแหน่ง1แล้วก็2แล้วก็3แล้วก็4เรามาใส่เลขแทนค่ากันนะครับ x หน้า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  เลข4ตัวนี้จะอยู่ในตำแหน่ง หลักหน่วยบนนะครับ รอผลงวดวันที่16 มีนา 66 นะครับ นี่คือวิธีคิดวิธีทำ10 บน บวกหน่วยล่าง บวก 1 คงที่ แล้วก็นับไป 4 ตำแหน่ง มารอลุ้นกันว่า จะอยู่ในหลักหน่วยบน เหมือนที่เราคำนวณหรือเปล่า ส่วนใครจะ ดูหวยหุ้นก็ช่องนี้เลยนะครับ อ้ายเซียง Channel นี่คือช่องหวยหุ้น อ้ายเซียง Channel พิมพ์หาตามนี้นะครับ หรือแอดจะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปก็กดดูก็แล้วกัน ใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาตามนี้นะครับ วางให้ทั้งวันเลย หวยหุ้น หวยฮานอยหวยอะไรมีหมดเลย เข้ามาในกลุ่มนี้ วางให้ทั้งวัน มีทุกหุ้นทุกหวย คอยดูเลข ฟันตัวเดียวของผมนะครับ คลิปต่อไป เขามีแต่เลขวิ่งเงินล้านเงินหมื่นเงินแสน เราจะทำเลขวิ่งเงิน88 ล้านมั่ง คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย